สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง วาย เอส ประยูร Channel กัน วันนี้เราก็มาวิเคราะห์คำนวณเลขในวันที่ หนึ่ง เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ เป็นเลขคำนวณนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกเลขเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมากันด้วยนะครับ ซึ่งผลออกของรางวัลที่หนึ่งก็ ศูนย์ สองห้า แปดเจ็ดสาม เลขท้ายสองตัวก็จะเป็น เจ็ดสาม นะครับ ก็ส่วนเลขที่ผมให้ไปงั้นงวดนั้นก็ผิดนะครับ ผมเข้าเจ็ดตัวเดียวคือเข้าผมให้ล่างห้าเจ็ดผลปรากฏว่าออก เจ็ดสาม ผิดนะครับ ผมก็ผิดไปด้วย ก็เป็นเพียงเลขคำนวณเนาะบางครั้งบางครั้งก็ถูกบางครั้งก็ผิด ก็วันนี้เรามาแก้ตัวกันใหม่ ก็บอกก่อนนะครับเลขที่ผมให้ไปเนี่ย ผมก็ไปซื้อนะครับ ซื้อลอตเตอรี่นะครับ ของสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน นี่ก็คำนวณวันนี้ก็คงอีกประมาณสักวันสองวันสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คงจะวางขายกันนะครับ ก็ไปซื้อกันครับงวดนี้ผมให้เลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งสามตัวกันใหม่ ลองมาดูสูตรนี้ ก็ให้กันเลยนะครับเนี่ยเขียนไว้แล้ว อันนี้นะครับ อันนั้นไม่ต้องไปดูเอาอันนี้นะครับ คือผมให้ตัวเดียวห้านะครับ แล้วก็สามตัวหนึ่งศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์หนึ่งห้าห้าหนึ่งแปดห้าห้าแปดรวมทั้งหมดกี่กี่ชุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรวมทั้งสามตัวก็แปดชุดนะครับทั้งโต๊ดก็เป็นเพียงเลขคำนวณนะครับ ผลจะออกอะไรนั่นก็ไม่อาจทราบได้จริงๆนะครับ นี่เป็นเพียงเลขคำนวณวิเคราะห์กันไป ผมคำนวณตัวไหนผมก็ซื้อนะครับสลากกินแบ่งซื้อทุกครั้งซื้อทุกงวด นี่ก็ซื้องวดนี้ก็จะซื้ออย่างที่ที่เขียนลงไปในนี้ครับ ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับ ก็โปรดพิจารณาญาณในการรับชมก็ด้วยแล้วกันนะครับ เลขของวันที่หนึ่งเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาจะออกแบบไหนผมไม่อาจทราบได้ แต่ถ้าออกแบบนี้ก็เป็นผลดีกับเรานะครับ เลขที่ผมคำนวณไว้ตรงเนี้ยยามทีก็จะมีหนึ่งศูนย์ห้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง แปดห้าห้าห้าแปด หกชุดหกหาง รวมทั้งสามตัวก็ แปดหาง สามตัวของเลขท้าย สามตัวของรางวัลที่หนึ่งนะครับ นะ ดูกันอีกทีนะครับ นะครับ มีแค่นี้ครับ ก็ผมก็ซื้อ ตามนี้นะครับ ถ้าผลออกมาผมก็ถูกด้วยท่านผู้ชมที่ชมช่องของ วาย เอส ประยูรก็ถูกกันด้วยถ้าซื้อนะครับ แต่ แต่ คือเป็นเพียงคำนวณนะครับ จะไปปักใจเชื่อใจอะไรกันมากมายถ้าชอบก็ไปซื้อถ้าไม่ชอบขอให้ผ่านไป นะครับ ก็เป็นเพียงเลขคำนวณตามวิเคราะห์ตามสูตรของแต่ละสำนักของแต่ละเจ้า ส่วนผมก็คำนวณอย่างเงี้ยได้อย่างนี้ ถ้าตรงใจท่านก็ นำไปซื้อกัน สลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ฝากกันด้วยนะครับถ้าชอบช่องของผมชอบการคำนวณหวยของผมชอบดูเรื่องทำกับข้าวเป็นช่องทำกับข้าวธรรมดาธรรมดาไม่มีเทคนิคอะไรมากมาย ก็ช่องนี้แหละครับก็บางครั้งผมก็ไปเจอเครื่องเสียงของหน่วยฉายภาพยนตร์ดีๆก็มาทำ YouTube ลงแล้วก็ หมอลงหมอลำอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ถ้า เขาให้อนุญาตลึกบางทีก็เอามาดูเพลินๆเราไม่ได้ไป ที่จะจริงจังอะไรกันนักหนานะครับ เพื่อให้เป็นสาระบันเทิงแบบ สไตล์ของช่อง วาย เอส ประยูรนะครับ ถ้าชอบช่องนี้ก็ช่วยกดติดตามก็ได้ครับช่อง วาย เอส ประยูร กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ได้ครับจะมีเลขมาฝากท่านเดี๋ยวอีกสักสองสามวันจะหาเลข จับมาฝากและเลขวิ่งตัวเดียวมาฝากอีกที่เอาวันนี้ก็ให้วิ่งห้านะครับ ห้านี่ก็ไม่รู้บนบนหรือล่างก็มีส่วนได้หมดนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามช่องประยูร วาย เอส ประยูร ขอบคุณครับ